สวัสดีค่ะพบกับหมอนินจากช่อง LaninCha4289 กับการดูดวงรายวันทั้ง 7 วัน ประจำวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 5 ค่ำเดือน 8 ปีฉลู ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หมอนินด้วยนะคะ หมอนินจะมีการไลฟ์สด ซึ่งก่อนไลฟ์สดจะมีการโพสต์แจ้งเตือนก่อนนะคะ ยังไงแวะไปพูดคุยแล้วก็ สามารถถามคำถามได้ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูชาววันศุกร์บ้างค่ะไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันศุกร์นั่นก็คือไพ่ควีนถือถ้วย วันนี้อาจจะดูเหนื่อยๆสำหรับ ชาววันศุกร์นะคะ การเริ่มต้นสัปดาห์ มีคุณเหมือนมีอารมณ์ค้างเก่าอยู่ว่า รู้สึกเหมือนตัวเองถูกทอดทิ้ง รู้สึกเศร้าๆโหวงๆคิดเยอะคิดมาก ขาดความเชื่อมั่นขาดความมั่นใจ ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะ คุณเป็นคนที่เซนส์แรงนะ ถ้าสังหรณ์ใจอะไรอะไรเงี้ยคุณสามารถ ตรึกนึกและคาดเดาอ่ะ ความคาดเดาความน่าจะเป็นของคุณค่อนข้างแม่น แต่พอมาวันนี้มันเหมือนอาจจะเริ่มต้นวันที่ไม่ค่อย energy มันอาจจะไม่เต็มสูบสักเท่าไหร่น่ะ เลยดูหงอยๆเลยดูซึมๆนะคะ มาดูเรื่องการงานบ้างไพ่5ถ้วย ขจรกระจายมาเลย ในเรื่องการงานให้ระวังว่าน่าจะมีบางอย่างที่ไม่เป็นไปตามหมายกำหนดการไม่เป็นไปตามความคาดหมายนะคะ คุณก็อย่าเพิ่งนอยกันแล้วกันค่อยๆไปแก้เพราะว่าเรื่องดีๆมันก็ยังมีอยู่นะบางทีคุณอาจจะต้องทำงานต่างถิ่นต่างแดนเดินทาง เยอะขึ้นไกลทั้งๆที่วันนี้ควรจะอยู่ตรงนี้กลับมีคำสั่งด่วนมาให้ไปที่นู่นเดินทางไกลจากเดิมอีก อาจจะต้องไปอบรมสัมมนา ต่างถิ่นแดนไกลออกต่างจังหวัดทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ค่อยพร้อมอาจจะเป็นเหล่านี้ก็ได้นะคะการเซ็นสัญญาการ ทำสัญญาในวันนี้ถ้าหากจะต้องทำอะไรกับใครมันอาจจะไม่ได้ผลตอบรับ ดีสักเท่าไหร่นักถ้าคุณจำเป็นจะต้องจรดปากกาเซ็นสัญญาอะไรกับใครคุณก็ดูสัญญาก่อนว่าคุณเพลี่ยงพล้ำคุณเสียเปรียบไหม ถ้าคุณไม่เชื่อมั่นไม่มั่นใจคุณควรหาที่ปรึกษาซะนะ มาดูเรื่องการเงินบ้างถึงจะน้อยละอย่างอื่นแต่พอดูมาดูเรื่องการเงินในวันนี้สภาพคล่องที่เข้ามาในแต่ละวันเนี่ยถือว่าวันนี้ เป็นข่าวดีนะคะ ใครรอเงินตกเบิกรอโบนัสสวัสดิการหรือรอเงินก้อนใดจะได้ข่าวดีกับเงินส่วนนั้น คนที่ทำมาค้าขายวันนี้ก็ถือว่ารายได้ สบายๆดูแลตัวเองได้ตามอัตภาพถ้าหากจะมีเงินจ่ายออกส่วนใหญ่ถ้าจะออกก็ไปหมดไปกับการเฉลิมฉลอง ใส่ซองงานบุญงานแต่งงานอะไรเหล่านี้มั่งไหมอะไรเหล่านี้นะคะไม่เช่นนั้นตัวเองอาจจะเป็นแม่งานในการจัดงานอาจจะเสียเงินไปกับส่วนนี้ก้อนนี้ก็ได้ของแต่งบ้าน ซ่อมแซมดูแลบ้านอะไรเหล่านี้นะคะ ถ้าติดต่อสถาบันการเงิน วิ่งเต้นเรื่องเงิน ถามทวง วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ จะได้รับการอนุเคราะห์ตอบรับนะคะ สุขภาพแข็งแรงไม่มีปัญหาถ้าจะมีก็คือความคิดความรู้สึก คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณ energy ไม่เต็มมันง่วงเหงาหาวนอนมันไม่ซึมไม่สดชื่นสดใสยังไงก็ active ให้ตัวเองสดใสสักนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้ถ้าหากดูภาพรวมแล้วคุณต้องใช้พลังงานกับมันเยอะ มาดูเลขนำโชคบ้างค่ะเลขนำโชคสำหรับคนวันศุกร์คือเลข8เลข6แล้วก็เลข9ขอให้ทุกอย่างราบรื่นเป็นไปตามที่คุณคาดคะเนไว้นะคะบางอย่างถ้าปัญหายังไม่เกิดก็อย่าไปคิดเยอะเลยค่ะคิดมากก็ปวดหัว ในเรื่องความรักความรู้สึกอาจจะมีเรื่องให้บาดหมางใจกันบ้างนะ อย่าให้มันรุนแรงถึงขั้น เธอกับฉันต่างคนต่างไปก็แล้วกันขอให้วันนี้เป็นวันที่ลงตัวค่ะ ด้วยสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็สภาพแวดล้อมของความป่วยไข้ไม่สบายโรคระบาดที่เกิดขึ้นเนี่ยหมอเข้าใจว่าทุกคนเครียดนะคะ อยากให้ทุกคนน่ะหาเวลาว่างให้กับตัวเองผ่อนคลายบ้างรีแลกซ์บ้าง เพราะว่าเราคงจะต้องอยู่กับมันอีกสักพักละค่ะแต่ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะหมอเป็นกำลังใจให้อย่าเพิ่ง ทำอะไรที่ขาดสติ มีอะไรก็อยากรู้อยากถามฝากคำถามเดี๋ยวหมอจะมาตอบให้ ยังไงก็เราก็ประคับประคองช่วยเหลือกันไปแบบนี้จนกว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นค่าครูให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าหากท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวอย่างที่บอกหมอแปะ ID Line ไว้ใต้คลิปนี้แล้วติดต่อทาง LINE ดีที่สุดค่ะเพราะหมอถือโทรศัพท์ตลอดเวลามันก็อย่างน้อยๆก็อยู่ใกล้ตัวแหละจะได้อ่านจะได้ตอบได้ง่ายในเวลาที่คุณทักมาดูดวงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พรุ่งนี้เจอกันค่ะ